แม่คะ
จ้า
หนูหิวมากเลยอะหนูอยากกินขนมแต่เหมือนวุ้นเส้น
เหมือนวุ้นเส้น
มันไทยลูกมันคือสลิมครับสลิม
<laughs> ก็จริงของลูกนะ
โอ้อุ่นใจ
เออเขาบอกขนมวุ้นเส้นน่ะ อ่ะอันนี้แบ่งก่อนนะคะลูกแบ่งก่อนเพราะเราตินจะได้หลายๆสีอย่าเพิ่งก่อนค่ะเดี๋ยวมันหกค่ะ
มันหกแล้วแม่เอง
ชึบ
544กิมกรัม
ใครมาเรียกวะ
พี่หมาย
พี่หมาย
อะไรวะ
หมาย
พี่หมาย หมายเจ๊แวว ชึบโอเคนะคะลองชิมเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ส่วนน้ำเชื่อม
อ๋อ น้ำเชื่อมเขาซีลดีมากๆเลยนะเนี่ยมีถุงอีกรอบนึง
ได้กินไหมเนี่ย
จะได้กินไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะคะอันนึง
เฮ้ย ใครพูดไอ้โต๊ะ
โอเคค่ะแค่นี้พอค่ะโอเคอ่ะลองชิมก่อนค่ะลองชิมก่อน
เฮ้ยมัน แหวก ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ลองชิมดูคำนึงก่อนค่ะ
เป็นไง
และ รสชาติ อร่อยอยู่นะ
โอเคครับสลิม
อร่อยค่ะ
34ครับ
อร่อยจ้า